It's terrifying, it's terrifying.
โอเคนะครับผมก็กลับสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนท มอซอเหมือนเดิมนะ ครับผมก็คือวันนี้นะครับผมจะพามา ดูนะครับผมแกะเครื่องรอแล้วนะครับผมพอดีถ่ายคนเดียวนะครับผมก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ วันเนี้ยผมแกะไว้รอแล้วนะครับผม ก็เผื่อสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปประกอบนะ ก็มาดูคลิปแกะก็ได้นะครับผม ก็จะเล่าบอกนะครับผมสาเหตุอะไรทุกอย่างที่ผมทำไปอย่างเงี้ยนะครับผม ว่า มันเป็นอะไรบ้างนะครับผมมันสมบูรณ์หรือยังมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นอะไรยังไงนะครับผม ก็นี่เลยเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมพามาดูเลยแล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะแค่มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับผม ว่า ผมทำอะไรบ้างนี่อย่างแรกผมให้ดูหัวลูกสูบเลย นะครับผม เห็นไหมทุกคน หัวลูกสูบผมนะ ที่ว่ารถไม่แรงรถไม่แรงนะครับผม ดูนะหัวลูกสูบผมนะ กี่มิลนะทุกคนดูกี่มิลทุกคนว่ากี่มิล
ทำไมมันไม่ได้พูดอ่ะ
หลายมิลนะครับผม หลายมิลนะ ให้ผมเดานะประมาณ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมไม่กล้าฟันธงนะ ก็2-3 มิลได้นะครับผมตกขอบลงไปนะครับผมแล้วหัวตรงนี้ก็ตกลงไปด้วยนะครับผม ก็เอาง่ายๆก็คือกำลังอัดไม่เต็มนั่นเองนะครับทุกคนก็คือมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับที่รถมันจะ อาจจะไม่ค่อย แบบว่า ดีเท่าไหร่นะครับผมคือมันก็ไม่แปลกสาเหตุที่ผมไม่เอากำลังอัดเยอะ ก็เพราะว่าวาล์วมันไม่ตรงสเปคนะครับผมทุกคนนี่นะ ก็คืออันนี้ค่อนข้างที่จะหนานะครับผมแต่ว่าไปจูนมาใหม่แล้ว คือวาล์วเป็นวาล์ว27 24ของลูก70มิลเองนะทุกคน คือผมทำต้องลูก76นะ สาเหตุที่ไม่เอากำลังขนาดนี้ก็เพราะว่าวาล์วมันเล็กเกินไปนะครับผม ก็เลยไม่ได้เน้นกำลังอัดเลยนะฝานี้ก็เปิดนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เปิดนะเปิดเอาข้างนะครับผม ก็คือไม่ได้เอากำลังอัดเลยนะ ก็ เนี่ยแหละสาเหตุนะครับผมใครที่ทำรถก็จะรู้ดีนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวอนาคตอ่ะ ผมมาทำวาล์วแน่นอนนะครับผมคุยกันพี่ไว้แล้วนะทำวาล์วแน่นอนใครอยากเห็นแบบมาเยอะๆ ตัวเลข2 GPS ตัวเลข2นำหน้าเนี่ยผมทำให้ได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่า คือมันต้องมาดูหลายปัจจัยด้วยนะครับผมพวกก้านพวกอะไรพวกนี้มันจะรองรับไหวไหมนะครับผมก้านก็เป็น ก้านธรรมดานะผมไม่ใช่ก้านญี่ปุ่นก้านอะไรนะเป็นก้านเทนกิธรรมดานะครับผมแล้วก็ข้อเหวี่ยงชัก11เนี่ยมันต้องเหลาตูดข้อเหวี่ยงออกไปเยอะนะครับผมคือ สำหรับช่างที่เคยทำก็อาจจะว่าไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาว่าเสี่ยงไหมนะแต่สำหรับผมไม่เคยทำอ่ะผมกลัวนะครับผมไม่ใช่ว่าอะไรนะผมกลัวมันจะขาดนะครับผมอันนี้คือสาเหตุที่ไม่ค่อยแบบว่าอยากจะจัดจ้านอยากจะจี๊ดจ๊าดอะไรกับเขามากมายนะครับผมก็คือ เครื่องแต่ละลูกอ่ะต้นทุนอ่ะมันสูงนะครับผมไม่ใช่ว่าต่ำๆนะแล้วก็ คนทำอ่ะคือถ้ามันพังแล้วมันก็เสียกำลังใจที่จะทำเข้าใจไหมนะครับผมก็ผมแบกรับความไอ้นี่ไว้เยอะนะครับผมถ้าเครื่องพังมันก็ มีปัญหานะครับผมไม่ใช่ว่ามีปัญหาแค่ผมคนเดียวนะมีปัญหาถึงเจ้าของรถมีปัญหาถึงอันนี้ด้วยนะครับผมก็ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมตัวเลข GPS นะครับผมเลข2อ่ะมีให้แน่นอนนะครับผมแต่ผมขอบีบกำลังอัดแล้วก็ทำวาล์วก่อน นะครับผมส่วนไดโน่ที่ไปปั่นได้47ม้าก็คือไปทั้งอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นนะครับผมวันนั้นนะ ขึ้นไดโน่ปั่นได้47ม้านะ รถลิ่มแหว่งนะครับผมแล้วก็จานปั่นไฟเสียไปเลย แล้วก็ข้อเหวี่ยงก็เป็นรอยนะครับผมคือเอาง่ายๆ ลิ่มขาด แต่มันก็ไม่เชิงว่าขาดนะครับเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบนี้ทุกคน คือจานปั่นไฟมันโดนลิ่มตัวนี้กินเว้ยทุกคนจากร่องลิ่มเล็กๆแค่นี้นะ ร่องลิ่มเล็กๆแค่นี้นะแม่งต้องลิ่มใหญ่มากเลยนะทุกคนเปิดเข้าไปแบบตกใจหมดละ มันเจอลิ่มกินนะ ก็คือวันนั้นอ่ะปั่นได้47ม้าทั้งลิ่มเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมแล้วทีนี้สาเหตุอาการรถก็คือ วันนี้มันติดบางนะ ผมทำนะมันติดบางนะครับผม ก็นี่นะครับผมเป็นปัญหาที่บอกนะครับผมสำหรับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะผมก็มาทำคลิปบอกแยกนะครับผมว่ามันเป็นยังไง นะ กลัวแบบจะไม่เข้าใจผมว่าเอ้ยทำไมแบบรถมันไม่ค่อยมีกำลังอะไรเลยอย่างเงี้ยแบบมาเม้นไง บางคนก็จะแซะอย่างเดียวเลยว่ะทุกคนก็วันนี้แบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แล้วก็มีสาเหตุอะไรอีก ไม่แน่ใจนะครับผม สองลิ้นนี่ก็ น่าจะไม่มีสาเหตุอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่ามันรอรอบหน่อยนะครับผมมันรอรอบหน่อยไม่เหมือนลิ้นบอลวาล์วที่อยู่หลังรถผมนะ นี่ ถ้าใส่ลิ้นนี้ไปอ่ะเจ็บจี๊ดแน่นอนนะครับผมจบแน่นอนนะ เดี๋ยวอยากดูเจอ ตัวเลข200เมื่อไหร่อ่ะผมจับลิ้นบอลวาล์วใส่เลยนะครับผมแล้วจะเปลี่ยนแคมใหม่ เพราะแคมนี้เป็นแคมติดฝานะ เฮ้ยเสียงไก่ก็ร้องดีจังเลยวะฝาก็ไม่ได้ทำนะครับผม ฝามาเดิมๆนะครับลูก70นะ แต่มาใส่เป็น76อ่ะทุกคนก็คิดดูว่าใครจะไปกล้าทำขนาดนั้นล่ะใช่ไหม คือพังมามันก็ไม่คุ้มนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละนะครับผมที่เอามาอัปเดตดูแล้วก็สภาพรถนะดูนะครับผม ดุมยงดุมย่อใครจะไปกล้าขี่นะทุกคน ดูยางสิยางเส้นละ200โซ่สเตอร์อะไรพวกนี้ใครจะไปกล้าขี่นะทุกคนโช้คหน้าโช้คโชบิ ใครจะไปกล้าขี่วะนะครับ ก็ รอกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูในเวอร์ชันหน้านะครับผมทำวาล์วทำอะไรใหม่เดี๋ยว จัดให้ดูแน่นอนนะครับผมสำหรับเวอร์ชันเนี้ยเอามาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับผมเอามาดูแบบให้ทำให้ดูเป็นความรู้นะ คลิปนี้ก็จะพูดมากไปหน่อยนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขอแกะ service ก่อนนะครับผมส่วนซีลวาล์วก็ซีลวาล์วแตกนะที่ควันอ่ะ หัวลูกประมาณนี้แหละเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกรอบนึง นี่เลย ก็ตกขอบไปเนี่ยนะศูนย์ใต้บนอยู่นี่นะครับผม ศูนย์ใต้บน mark ตัว T นะอยู่นี่แล้วนะครับผม เฮ้ย ใช่อยู่นี่แหละ ถูกละ ก็ นี่เลย ก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอเวลาแกะเช็ค ดูก่อนนะครับผมเพราะว่าจะเอารถไปทำคอท่อใหม่นะครับผมทุกคน เหมือนรู้สึกว่าคอท่อมันจะเล็กไปหน่อยนะ35นะครับผม35นะเหมือนรู้สึกว่ามันจะเล็กไปหน่อยนะครับผม ส่วนพวกนี้ก็ไม่ได้เปิดได้เลย นิดหน่อยนะ ประมาณนี้แหละ นะครับผม อ่ะขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆให้ดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ